มาทำเพอะไรเลย
มาถึงก็ยิงเลยนะยูริเนี่ยน่าจะแค้นคุณไนท์ปะเนี่ย
ยิงยิงแล้วก็ไปเลยอ่ะไม่ดูด้วยซ้ำแอดอยู่ตรงนี้ยิงอย่างเดียว
จะเอา
เออ มันกำลังหามุมยิงเราอะดิ
เอาแอดแอดแอดหนีไปเลย มีปืนไหมปืนอยู่หลังรถอ่ะ
ใช่ๆ
แม่งเอ้ยรอบกัดนะเนี่ยแบบนี้
มีปืนลูกซองกับ เอ็ม
<laughs> ดีนะยิงไม่โดนใครเลย
มันกำลังวนมายิงอีกอะ เชื่อดิ
ผมเนี่ย
ปืนรถรถรถคันไหน
นี่ ๆ ก็หลังรถคันนี้ไง คันเนี้ย ๆ ปืนเต็มเลย
คันคันฟ้าหรือคันไหน
คันเนี้ย คันใหม่เนี่ย มันมีแค่ปืนลูกซองกับคันนี้ไง แพทริกวิ่งไปไหนคันเนี้ย <laughs> ตายไปแล้ว
ไหน
แม่ตายไปแล้ว
ผมไม่เห็นรถ
นี่ไง เนี่ยเนี่ยหลังรถคันเนี้ยไม่
ผม ผมเห็นรถ
ตำรวจรถตำรวจ
โอเคเห็นละเห็นละเห็นละ
เห็นไหม คุณเมฆตายไปแล้ว
ไอ้หมอดีมาถึงยิงอย่างเดียวเลย อะไร
ผมมี
อ๋อ
วะ
ปืนนะครับพี่
คุณคุณยื้อไว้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 
เยอะอยู่ ๆ
ตายเลยเมื่อกี้เปิดมีใครอยู่บนรถกับผมเนี่ยคุณไนท์
ไปเลย ไม่ เราติดไอ้ เรามีไอ้กันชนน่ะ
เข้าเลื้อนอะไรอ่ะ
เออ มีกระสุนอะ มีกระสุนฝังอยู่ ฝังอยู่ในตัวผม
ผมผมก็โดนนี่ขนาดอยู่บนรถอันนี้
เข้าเข้าไปในร้านเข้าไป
ขับรถชนซอมบี้ก่อน
ผมตายไปแล้ว
<laughs> มัวแต่หาปืน <laughs>
แน่ปะดิ
ไม่มีแหนบ คุณว่าเดี๋ยว
ผมก็ต้องเกิดใหม่แล้วก็วิ่งมาใหม่เหรอ เกิด waypoint ดีไหม
ขนาดเซิร์ฟ test ก็ไม่เว้นนะเนี่ย
คนเขา
ตัวนี้ปกตินะ
คนเขากำลังคุยกันอยู่
โอเค ผมเกิด waypoint แล้ววิ่งมาใหม่ เอา
เพราะผมน่าจะตายเลือดไหลรัวๆเลย
อ้าว ไม่มีผ้าพันแผลเหรอ?
ไม่มี
ก็ฉีกเสื้อที่ใส่อยู่มาพันเลย
เดินมานี่ เดินมานี่เร็ว ตรวจสุขภาพ
ไม่ได้ขับรถวนแถวนั้นใช่ไหมคุณ
ไปแล้ว
ไปแล้วมันไปแล้ว
กระสุนปืนมันน่าจะหมดแล้ว <laughs> แม่งอย่างฮาเลย
โอ้โห
ค่อย ๆ ล้มไปทีละคน <laughs> ยา
ขอกำลังเสริมขอกำลังเสริมด่วน
ไม่ได้หยิบปืนหลังรถ
ลงไป
ไม่มี ไม่มีแหนบเลย ตายไปแล้ว
เอาตาย
เออผมเลือดหมดตัวดิ
ขอยืมปืนหน่อย
น่าจะตายเพราะอะไรนี้เลือดหมดตัว
<chuckles> เราไม่บอก <chuckles> จะได้พันแผลให้
เหลือสิบเองเมื่อกี้
พันพันพันแผลให้ผมหน่อย
พี่เชซี่ ช่วยด้วย
ปืน M M หกสิบอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านไม่ได้เอามา
อยู่ในบ้าน
ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนอะคุณ
อยู่
ปืนคุณโนอามีกระสุนปะ
คุณเมฆ
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่
มีอะไรบ้างในตัว
นอน
อยู่ในกระเป๋ามั้ง คอมปอนดัมเบล อันนี้เสียงรถคุณเมฆหรือเสียงรถใคร
เสียงรถผมเนี่ยขับรถรอบร้าน
โอเค เดี๋ยวต้องเอาศพคุณโนอาไปด้วย
เสียงปืนตรงไหน
เอาของ
ปืน ยิงอยู่ไหนล่าสุด
มันยิงอยู่นอกร้านน่ะ มันยิงเข้ามาโดนคุณโนอา
ยิงเข้ามาเลย ไม่ไม่โดนผมผมเลือดหมดตัวตาย
อ้าว แล้วทำไมคุณเลือดหมดตัวได้อะ
<laughs> เลือดผมเหลือสิบอะแล้วผ้าพันแผลมันสกปรกแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ย เอสเขา warp มาผมยังไม่ได้หยิบ
เอา
เอ็ม หกสิบ มาเลย
คุณโนอาไม่มี magazine หรอ
ผมมีแต่ของปืนผมมาดิ
ตัวนี้มันขี้ดักอยู่แล้ว
เออมันชี้ดักนะตัวเนี้ย
มาแก้เกม
มีปืนด้วยซ้ำยิงเขาไงไม่มีกระสุนด้วยซ้ำ
เก็บ เก็บ เก็บแล้วก็ไปขึ้นรถกัน กลับบ้านเถอะ เอา เอาของคุณโนอาหมดไหม ตอนนี้มาแล้ว
ก็ warp มาให้เลยอะ
เราได้ไม่ยิงจากฝั่งไหน
อ๋อ
นอกร้านอะ
ฝั่งที่รถจอดอยู่อะ
อุ้มศพไป
ฝั่งหน้าร้านอะ ฝั่งหน้าร้าน เนี่ย เพราะว่ากระจกตรงนี้มันแตก
หยิบศพ แล้วก็
เอ๊ะ เดี๋ยวแล้วรถเราหายไปไหน?
อุ้มศพผมทำไม อุ้มศพผมทำไม
ขี้เกียจขนของออกมาทีละชิ้นอุ้มไปทั้งศพเลย
ฮะ
ไม่คุณโนอาก็มาเอาของแล้วไง
เอาคุณอาอยู่นี่เหรอ
<laughs> ผมกำลังหยิบของผมอยู่
ผมขอโทษนะมันเอาผมวางให้ละ
เฮ้ยใครสุขภาพดี ตีซอมบี้ให้หน่อยครับ ช่วยด้วยนะ ช่วยอั๊วด้วย โดดมาแล้วอะ มันโดดมาแล้วแพทริก
เอาไม่มีกระสุน
โอ๊ย เหลือจะเกลื้อน แหนก็หมายมี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไปพิมพ์ด่าในแชทดิสละอีกสักนิดเหมือนได้หนึ่งสี่หนึ่งสอง
อุ๊ย คนนี้เขาหนานะ เขาหนามากเลย
ใครเขาขโมยกระเป๋าทหารผมไปเนี่ย
ผมมีคนผมผมสะพายอยู่
อยู่หลังแพทริก <laughs>
เอามาเอามาเอานะบะน่ารักน่ารัก
อยู่บ้านมีอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ?
ไม่ก็คิดคงคิดว่าคุณอาไม่มาก็เลยสะพายไว้
เพราะว่า ขอ
อันนี้คนเอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างหลังข้างหลัง
ไปยัง
น่าจะไปแล้วมั้ง
ยูริเหรอยูริเหรอ
เอาคนในรถเอาคนในรถคนในรถยังอยู่อยู่
เออตาย
สวย
สวย
นั่นนั่นพูดเล่นใหม่พูดเล่นใหม่ทิ้งไว้หรือเอ้ยรอเก็บศพก่อนดิต้องเอาศพ
เฮ้ยแต่ผมจะตายผมตายแล้วผมตายแล้วเลือดไหลตายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เรียบร้อย
เอ้า
เลือดไหลตาย
เอาเพราะอะไรอ่ะ
เออคุณยิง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 
ไม่ไม่เกี่ยวกับผมใช่ไหม
ก็โดนยิงไง
คุณอายิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนไอ้หมอนั่นน่ะไอ้หมอนั่นน่ะ
คนไหน
ยิงมันยิงมันมัน reload อยู่มัน reload อยู่ในห้องน้ำอ่ะมิสเตอร์ซีเจน่ะนั่นน่ะใต้ต้นไม้น่ะ
ผมไม่เห็นอ่ะ ใต้ต้นไม้ไหนวะ
นั่นน่ะมันวิ่งอยู่น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมวิ่งอยู่ทางนั้นน่ะ
ไหน
นี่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 เหยียบแม่งเลยไอ้สัตว์
เออ ยิงแล้ว
เงี้ยเออ พี วีพีเดด
ตายไหมผมยิงอะตายไหม
มันวิ่งเข้าไปในป่ามันเจ็บขาคุณมันเจ็บขา
มันวิ่งเข้าป่าเข้าป่า
ผีซอมบี้ตามมันอยู่
คุณว่าเดี๋ยวยิงเคลียร์นะเดี๋ยวลงไปเอาศพ
ได้ได้
ใครได้เอากระสุน
อะไรนะ
เอากระสุนออกจากขาผมไหม
มันตายยัง
มันเข้าไปในป่า
เจสซี่คิว
<laughs>
ฮะ
มาเลยมาเลยคุณอยู่ไหนอยู่ไหนคุณคุณเมฆอยู่ไหน
อยู่ที่รถตำรวจอะ อยู่รถตำรวจ
ตำรวจตำรวจโดนโดน
ตายหมดแล้วใช่ไหมสองคน
ยิง
คุณ
โดนขากูอีกแล้ว
อุ้ยไม่ได้เอาแหนบมา
ชิบหายแล้วเอาผ้าแดงโอเค
เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วคุณขี่รถขี่รถกลับบ้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ผมมันมันส่ง
เก็บศพเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็โดดไปดิสห้องที่เขาอยู่แล้วก็ด่าเขากา
มันส่งมันไป
ไม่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 อย่า
กากาซะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ทำไม่ทำเราไม่เลื้อนกันนั้น
ทำอย่างนั้นอย่าเพิ่งทำอย่าทำอย่าเพิ่งทำ
ผมไม่ทำหรอกคิวผมจะทำจริงเหรอ
คิด
คุณว่าหยิบหยิบให้หน่อยหยิบศพไปติดกันหน่อยซีเจนี่ต้องไปเอาศพเขาด้วยสินะว่าแต่เขาอยู่ตรงไหนวะตายในป่าเหรอ
มีศพอีกไหม
เดี๋ยววิ่งดูก่อนคุณเอารถมาก็ได้
แล้ว แล้วนี่จะกลับ safe house ไหมคุณจะเกิด safe house
กลับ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 
ไม่แล้วไม่เอารถไปพังทิ้งเหรอ
เอาเอาเอาก็คุณมีหรือว่าคุณโนอาคุณโนอาไปขับรถเขาก็ได้เพราะว่าคุณมิกุโมะน่าจะขับไม่นี่ศพซีเจหาไม่เจอ
ไม่
เฮ้ยเจ็บไหมนะ
มันวิ่งในป่า
ในป่าเปล่าแบบโดนไอ้เนี่ยกระสุนป่ะ
ก็แต่ว่าปล่อยไว้ก็ได้มั้งเพราะว่าไม่ไม่ไม่เหยียบเฉยๆเพราะว่ามีนั่นน่ะน่าจะมีซอมบี้เดี๋ยวเอารถแล้วก็กลับเลย
คุณไนท์ได้ยิงป่ะ
เจ้านั้นทรมานอยู่แม่งซอมบี้วิ่งตามมาในป่า
มัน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 เคลมรถมันเคลมรถ
เกมเหรอ
เออเราแล้วทำไมเราไม่เคลมบ้างนะ
เอ้าเดี๋ยวคุณมิกุโมะทำไมขับได้ตอนนั้น
เมื่อกี้ผมขับได้ไงวะอะไรวะ
แต่ลองลองให้เขาขับใหม่
ใครจะเคลมรถอ่ะคุณเมฆเลยถ้างั้นอ่ะซื้อเลยเคลมรถ
ให้ให้คนที่ขับให้คนที่ขับไปบ่อยเคมคุณ
ยาก เคมจริงไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่เคมรถจริง
ไนท์ไม่มี ไม่มี point
คนที่ขับบ่อยๆก็คุณไนท์เลย
แต่คุณไนท์ไม่มี point ก็ซื้อซื้อแล้วโยนให้เขาอะ
ดูดน้ำมันได้ไหมดูดน้ำมันได้ขอดูดน้ำมันหน่อยนะครับสตาร์ทรถทิ้งไว้นี่ด้วย
แกเคลมนะ
ดูดน้ำมันไม่ได้เออสตาร์ททิ้งไว้นี่
มัน
การ
มันเคลมรถเลย
ที่ไม่ได้ การคบปากกันที่ไม่ได้ตั้งใจ
แก้แค้นแก้แค้น
อะไรอะไร อะไรคือปาร์ตี้เนมอลมันมันบวกอะไรทุกคนไม่รู้
ไปขึ้นรถ
ได้ achievement commando <laughs>
โอ้
ใครยิงกันดีกว่า
เปล่าผมยิงซอมบี้
อ๋อที่วันโผล่มายิงกันต่อ
อา ได้ปืนเข้ามา ไป กลับกันเถอะ ทิ้งรถไป
มัน
<laughs>
จริงมันเจ็บขามันวิ่งเข้ามาในป่า
เอ๊ะ
คือขามันโดนไม่
ทำไมขึ้นรถไม่ได้อะ คุณ
เกมรถอ่ะ
ผมอยู่สองนะ
ติ๊กอะไรอะ
ย้ายไปสี่แล้ว ตอนแรกอยู่สอง
เนี่ย มันบอกว่าขึ้นไม่ได้ No permission
อ้าว อ้าวไม่ได้ตั้งค่าเหรอคุณเมฆ แล้วทำไมผมขึ้นได้
เข้าเกม
เฮ้ย มันมันอยู่ในตี้เดียวกันก็ควรขึ้นรถได้สิ
ไม่ได้
อ๋อ
ไปชนเอา
แป๊บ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  อ่ะขึ้นอะไรอ่ะ
คุณนายขึ้นเลย
โอเค ได้แล้ว
มันยังไม่มีหน้ากากเชื่อมเนาะ
มาแล้ว ใช่
กระหน่ำรถให้พังได้ไหม
ได้เหรอ
ได้นะ
มันจะยิงพังเหรอ
อะ ยิงได้นะ ถ้าจำไม่ผิด
มัน
คุณต้องไปยิงใกล้ ๆ อะ ออกจากรถไปยิง แต่ว่าไม่ต้องใกล้มากนะ ระวังรถระเบิด
มีรถระเบิดเลยเหรอ
ก็ถ้าไม่ปิดไฟ ไม่ปิดไฟรางก็จะ
ปิดไว้มั้ง
เล็งรอได้ไหม ถ้ายางแตกก็จบอยู่นะ
พอแล้วไปหรือไม่ก็ขับรถชนเพิ่มอีก
โอ้โฮ เดี๋ยวเราจะตายกันน่ะสิ <chuckles> ด้านหน้า กันชนหน้าเรามันพังแล้วนะ ไป ไปกันเถอะ
ไป ไปพอละตอนนี้ก็คุ้มแล้ว
เอ๊ะ เผื่อเขาเกิดมา รอ แล้วเขาเมารถ
เออเขาน่าจะเกิด
หรือว่า
ยังไงรถ
เนี่ย เพราะว่าเขา
เอา
ไปเลย ๆ เนี่ย เพราะว่าเขาฆ่าตัวตายอีกรอบ ล่าสุดน่ะ
การเลื่อนเลยนะ
ไป
คุณคุณคุณผมรู้แล้วไปแอบสักที่หนึ่งอะสักที่หนึ่งอะไปแอบก่อน
หือ
แล้วคิดคิดว่ามันจะกลับมาปะล่ะ
กลับมายังไงก็ต้องกลับมา
งั้นเดี๋ยวจะแคมป์กันอยู่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวไปรับแพทริก เฮ้ยนั่นๆๆ
เอ๊ะเอ๊ะ
ๆ ๆ ๆ ๆ
กลับไป ทำไม
ไปขึ้นคุณไนท์ฆ่าตลอดเลย <laughs> ผมยิงไม่โดนเหรอ
เหยียบเหยียบ เหยียบรถคิวไง คิวสุดท้าย มีตัวซีซี
กลับบ้านไหม จะตายแล้วผมจะแตกก็ว่าเหี้ยเลือดไหลเรือๆเลย
คุณโนอาเช็กสุขภาพคุณ มิ คุณเมฆให้หน่อยสิ
ได้ได้
ลมลมมันต้องซ้ำ
<laughs>
ลมลมมันต้องซ้ำ ไอ้เหี้ยพวกกูนี่มันน่าเกลียดจริงๆวิ่ง
ไม่ได้ครับรถอยู่อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับบ้านเลย
อะ เช็กก่อนก็ได้ เช็กเลย
โอ้ยผ้าพันแผลสกปรก แล้วมันถอดให้ไม่ได้เลยอยู่บนรถ มันถอดผ้าพันแผลให้ไม่ได้อะ
กลับบ้านก่อนเดี๋ยวผมจะใช้วิธีสามัญชน
จะลงจาก โอ โอเค ได้
ลงเราต้องซ้ำ
<laughs>
ละมั้ง
เย็นดอกสองนี่น่าจะแค้นเลยนะ
กำลังจะกลับอยู่แล้วเชียว ไม่น่ารีบเดินออกมาให้เห็นเลย แม่งมุดป่าออกมาด้วยนะ
สรุปกลับบ้านเนาะ
ใช่ ๆ กำลังกลับแล้ว อืม
โอเค
ได้ซ้ำศพด้วย
นั่งในกี นั่งในกีตาร์เหรอ
เจ้ากันแล้วนะ
<laughs>
เอาเจ้ากันแล้วนะ
ได้เอาของมาไหมเอามาแหละ
เอามา เอาปืนมา เออ แต่ว่าเสียดายรถอยู่อะ เขาเคลมเร็วไปนิด
มาเคียนตอนไหนก่อนผมยังสงสัยอยู่เลย ไอ้นี่เขาสว่างหรือเปล่าเนี่ย
ดูไหมล่ะ?
มา